halbertec 9000 นะคะ ไม้นี้เนาะเป็นไม้ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากๆนะคะ ถึงขั้นขาดตลาดเลยทีเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาฟังกันว่าไม้เนี้ยทำไมมันถึงขาดตลาดเนาะพูดถึงสเปคของมันก่อนนะคะ เป็นไม้ balance เนาะก้านเนี่ย 6.6 นะคะ เป็นก้านที่ค่อนข้าง slim เลยนะคะ ก็ทำให้การดีดเนี่ยมันดีมากเนาะ แล้วก็ ก้านตามสเปคของมันเนี่ยเป็นก้านกลางนะคะ แล้วก็หัวกลาง แต่ที่แป้งตีแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นก้านกลางค่อนแข็งนะ แล้วก็ไม้เนี่ยเป็น 4U Grip G5 นะคะ ขึ้นเอ็นได้สูงสุด 30 ปอนด์นะคะ แล้วก็ไม้เนี่ยเป็นคาร์บอนตัว T 1100 นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้ T 1100 เนี่ยมันทำให้ feeling ในการตีเนี่ยมันดียังไงนะคะ ก็หลังจากที่แป้งเนี่ยได้ตีไม้ตระกูล halbertec ทั้งหมดแล้วนะคะ ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นไม้ balance เนาะแล้ว halbertec เนี่ยข้อดีของมันก็คือการที่มันเป็นไม้ balance เนี่ยมันทำให้ เกมบุกก็ทำได้นะคะ เกมรับก็ทำได้เนาะยิ่งเกม control เนี่ยเป็นจุดเด่นของมันเลยนะคะ แล้วก็จากที่ตี2,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปให้ฟังกันเนาะว่า มันจุดเด่นของแต่ละอันเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ก็เรามาพูดที่ตัวแรกก่อนนะคะ halbertec 2,000 เนาะข้อดีของมันเนี่ยก็คือ 1 คือเรื่องราคานะคะ ราคาเนี่ยประมาณ 2,000 บาทนะมันทำได้หมดเลยเนาะแล้วก็ตอนที่แป้งตีเนี่ยไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันเป็นไม้ราคาถูกนะคะ เป็นไม้ที่ดีเลยทีเดียวนะคะทำได้หมดทุกลูกเนาะแต่ว่าลูกตบหายไปนิดนึงนะอ่ะก็อยู่แล้วนะคะ มันเป็นไม้สาย control เนาะมันไม่สามารถที่จะตบได้ดุดันแบบไม้สายบุกนะคะ แล้วก็พอมาที่ตัว halbertec 5,000 นะคะ จุดเด่นของมันก็คือ ไม้เนี่ยมันเด้งมากๆเนาะมันช่วยส่งแรงมากๆนะคะ เด้งจนบางทีเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันอาจจะ control ลูกได้ยากนะคะสำหรับใครที่แบบ เป็นสายวางลูกเนาะมือนิ่งๆเนี่ย ก็อาจจะทำได้ยาก แต่ใครที่อยากหาไม้ผ่อนแรงนะคะ ช่วยเด้งช่วยรับดีดได้ทั้งวันเนี่ย halbertec 5,000 ก็คือตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ราคาก็ เอาตัวเลขกลมๆก็ประมาณ 4,000 บาทนะต่อมามาที่ halbertec 6,000 จะบอกว่า halbertec 6,000 เนี่ย เป็นไม้รักแป้งเลยนะทำไมรู้ไหม เพราะว่า ต้องบอกว่าตระกูล halbertec เนี่ย ตัวอื่นๆเนี่ย เวลาเรา save เนี่ย เราอาจจะต้องมีส่งข้อมือปุ๊กนิดนึงนะ เพื่อให้ลูกมันพุ่งไปข้างหน้า แต่ halbertec 6,000 เนี่ย มันเป็นไม้ที่แบบ ช่วยส่งได้ดีมากเลยนะ แล้วก็ทำได้ทุกลูกเลยนะคะ feel การตีเนี่ยมันก็ เข้ากับแป้งมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการดีดหรือการตบหรือการ ฟันการเคาะอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ความแข็งของก้านเนี่ยมันสเปคมันเป็นก้านกลางค่อนอ่อน แต่ด้วยความไม้ที่มันแน่นของลีนิงเนี่ยมันทำให้ก้านกลางค่อนอ่อนเนี่ยมันมาเป็นก้านกลางแทนเนาะแล้วก็ทำได้ดีอ่ะ แล้วก็ feel มันเข้ากับวงแป้ง วงแป้งเนี่ยจะไม่ได้เป็นคนที่เล่นกระแทกปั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 กแบบผู้ชายแบบกระแทกดุดันอะไรแบบนั้นเนาะเป็นคนที่แบบ ใช้ข้อมือตีด้วยนิดนึงบวกกับใช้แขนช่วยส่งหน่อยนะคะพอไม้มันแบบ มีสปริงแล้วก็ไม่ได้ยวบเนี่ยมันทำให้แบบhalbertec 6000เนี่ยมันเข้ากับวงแป้งเลยเนาะไม่ได้เป็นคนที่แข็งแรงมากก็ตีได้แล้วก็ตีได้ทุกลูกนะคะเป็นไม้ที่ ตีสบายมากๆเลยไม้หนึ่งนะคะลูกตบก็ไม่ได้หายเนาะลูกตบก็ยังทำได้ดีนะคะแต่ก็ไม่เท่าไม้สายบุกอยู่แล้วเนาะส่วนเรื่องการวางลูกการรับเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะคะไม่ต้องพูดถึงเลยดีมากๆแล้วก็ความเร็วของไม้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยไม่ได้ไวเกินแล้วก็ไม่ได้ช้าเลยนะคะราคาที่ 4,590 บาทเนาะราคาก็ดีนะแล้ววัสดุเนี่ยก็เท่ากับ ตัว halbertec 7000 เลยนะคะซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยไปดูในคลิปที่แล้วนะคะมีบอกอยู่เนาะ halbertec 6000 นะคะ แล้วก็ต่อมาเป็น halbertec 7000 นะคะ 7,000 เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นไม้ที่ คนที่ยังไงดีอะบ้าพลังนิดนึงนะต้องใช้ถ้าให้แป้งเทียบเนี่ยก็ feel ประมาณ7 Pro นะ เวลาที่เราตีเนี่ยลูกมันจะแบบ ยังไงอะ ไม้อะมันจะไม่ได้ช่วยส่งแรงไปแบบฟิวฟิวฟิวเนาะมันจะต้องมีแบบการกระแทกข้อมือไปหน่อยเนาะ แล้วก็เวลา feel ตบเนี่ยมันจะมันและเสียงจะดังมากนะ halbertec 7000 นะวางลูกก็ดีนะคะแล้วไม้เนี่ยสีสวยมากเนาะก็เป็นไม้ที่ตีง่ายแล้วก็เป็นตัวท็อปนะคะราคาประมาณ 5,000 ต้นๆนะคะ ต่อมานะคะ halbertec 8000 เนาะ 8,000 เนี่ย เป็นตัวท็อปตัวแรกเลยเนาะที่มันออกมานะคะ ซึ่งใครที่ชอบไม้ balance ใครที่เป็นคนที่แบบชอบตีลูกวางเนี่ย ยังไงยังไงก็ต้อง 8,000 นะคะเพราะว่า มันเป็นไม้ที่กลางมากๆอ่ะ คือ 7,000 เนี่ยไม้มันจะเร็วกว่าหัวหนักกว่านิดนึงเนาะมันค่อนข้างที่จะเป็น ไม้ก้านกลางหัวมีน้ำหนักหน่อยหน่อยหน่อยเดียวแค่นั้นนะคะแล้วก็ตบได้มันเนาะส่วน 8,000 เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่กลางมากๆนะคะแล้วก็ เด้งดีไหมเด้งดีแต่ไม่ดีเท่า 5,000 6,000 แต่ มันเน้นเรื่องของการ control แบบ คือถ้าในทั้งหมดทุกตัวเนี่ยถ้าการ control นะยังไงแป้งก็ให้ 8,000 8,000 เนี่ยมัน เราไม่รู้สิแป้งว่ามันวางลูกออกมาได้ดีที่สุดแล้วอะ 8,000 นะแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องอื่นเรื่องลูกอื่นเรื่องลูกตบเรื่องลูกขึ้นไปเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มีตัวที่ดีกว่านะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ halbertec 9000 นะ ก็คืออันนี้เลยเนาะ ไม้เนี่ย ตอนแรกแม่งว่าแบบมันสีอะไรของมันว่าสีเขียวสีม่วงเนี่ยมันเข้ากันตรงไหนวะ แต่พอดูไปดูมา เฮ้ย สวยว่ะ เขาแปลกเหมือนกันเนาะ แล้วก็เป็นไม้ที่แบบรีวิวยังไม่ออกเลยอะแต่ขายหมดแล้วอะ ก็ไม่รู้ว่าเพราะวาตาเบ้ใช้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าแบบขานั้นเนี่ยใช้ไม้อะไรก็ขายดีนะคะ แล้วก็ ตีอะไรก็ดีไปหมดเนาะคนคนนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าเขาแบบซ้อมมายังไง มันตีดีหมดเลยอะวาตานาเบ้เนาะ แบบเร็วหนัก โอ้โห สุดยอดนะคะ รับลูกแบบเผลอๆอะไรเงี้ย ก็ยังทำออกมาได้ดีเนาะ ก็เลยคิดว่าไม้เนี่ยมันน่าจะดังเพราะอันนั้นแหละนะ ตอนนี้มันขายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยกำลังรอว่าล็อต2มันจะออกมาเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งแป้งก็รออยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ halbertec 9000 นะคะ เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่า ไม้ balance เนี่ย ตอนที่เราตี 8,000 เนี่ย เราจะต้องใช้ข้อมือส่งเยอะเนาะเวลาตี แต่ไม้เนี้ยไม่ใช่นะ ต้องบอกว่าในตระกูล halbertec เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยต้องใช้ข้อมือในการช่วยส่งแรง แต่มี 6,000 กับ 9,000 นี่แหละ ที่ไม่ต้องกระแทกข้อมืออะไรขนาดนั้นนะคะ ไม่ต้องเน้นข้อมือมากขนาดนั้นเนาะ มันก็ช่วยส่งแรงไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้เด้งเกินเหตุแบบ 5,000 นะ การวางลูกเนี่ยยังทำได้ดีมากๆนะคะ ก็ มีแรงช่วยส่งนิดนึงเนาะ ส่วนด้านบนเนี่ยลูกตบ ก็ ถามว่าหนักเท่าไม้บุกไหม ไม่เท่าอยู่แล้วเนาะ เพราะมันไม่ใช่ไม้บุก มันเป็นไม้ balance นะคะ แต่ว่า ถ้าเราจับจังหวะเจอเนี่ย ต้องบอกว่าไม้ตัวนี้เป็นอะไรที่ตีแล้วแม่งเสียงโคตรดังนะคะ แล้วก็ feel reaction กับตัวเราเนี่ย ตีสนุกมากเนาะ ตีมันมาก คล้ายๆกับตอนเราตี halbertec 7,000 แต่ ไม้ตัวเนี้ยมันช่วยส่งแรงมากกว่านะ คือตอนตี 7,000 เนี่ยรู้สึกว่าเราจะต้อง เค้นหน่อย ต้องใส่แรงหน่อยนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่เนาะ ไม่ต้องเค้นขนาดนั้นนะ แต่ก็ไม่ได้บุกได้ดีเท่ากับไม้บุก เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ส่วนเรื่องการรับนะคะ เรื่องการรับเนี่ย ต้องถือว่ามันเป็นไม้ที่ตีสบายไม้หนึ่งนะ ก้านเนี่ยมันจะแข็งกว่า halbertec 6,000 เนาะ คือแป้งขอเทียบกับ 6,000 แล้วกันนะ เพราะว่าเป็นไม้ที่ชอบอยู่แค่2ตัวก็คือ 6,000 9,000 คือ 6,000 เนี่ยจะตีสบายกว่า เพราะว่าก้านมันอ่อนกว่าหน่อยเนาะ แล้วก็เข้ากับวงแป้ง ส่วนตัวนี้ก้านจะแข็งขึ้นมา ในความแข็งของมันเนี่ย มันทำให้ speed ลูกมันดีขึ้นนะคะ speed ลูกไม้ตัวนี้ดีมากนะ ต้องบอกว่ามันพอๆกับ จะเทียบกับ 800 Pro ก็ speed ลูกนี้ดีกว่านะ 800 Pro ยังไม่เท่าเนาะตัวเนี้ย speed ลูกที่ออกจากไม้เนี่ยดีมาก แต่ก็ไม่เท่า100 ZZ นะ100 ZZ นั้นนะต้องบอกเลยว่าแบบspeed ลูกมันโคตรดีนะคะ อันนี้ก็ เป็นรองกว่าหน่อยหนึ่งเนาะแต่ ถ้าไปเทียบกับ100 ZZ เนี่ย ในเรื่องของความคล่องตัวของไม้เนี่ยยังไงไม้นี้ก็กินขาดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไม้เนี้ยเป็นไม้ balance ที่แบบ จะว่าแบบให้มันเป็นไม้สาย speed ยังเป็นได้เลยนะ คือ ก็ว้าวตรงที่มันแบบ ไม้ลีหนิงเนี่ย ปกติอะ มันไม่ได้เร็วขนาดนี้นะ แต่ตัวเนี้ยมันเร็วมากเนาะ ถ้าไปเทียบกับมูนเนี่ย ต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ย ยังเร็วกว่าอีกมั้งเนาะ แล้วก็ตัวมูนเนี่ยมันจะก้านแข็งแข็งไปเลยนะคะ แต่ตัวเนี้ยก้านจะอ่อนกว่าหน่อยนึง แล้วก็ speed ลูกเนี่ยก็ดีพอกันนะคะ ส่วนเรื่องการตบเนี่ยมันก็ไม่ต้องแบบ โหนไม่ต้องเค้นเท่ากับมูนอ่ะมันทำได้ดีนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งลูกที่ดีของตระกูล halbertec เนาะก็คือลูกที่เราขึ้นไปเกี่ยวแบบเนี่ยมันเป็นแบบ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่าไม้ตระกูลเนี้ยมันทำได้ดีในเรื่องของการขึ้นไปเกี่ยวลูกเนาะถ้าวิเคราะห์เนาะทำไมคนถึงชอบตัวนี้คะจริงๆเนี่ยไม้ตัวนี้มันเป็นไม้ balance เนาะทุกอย่างมันต้องทำได้กลางๆนะคะ แต่ตัวเนี้ยมันทำได้ดีกว่า ความที่มันควรจะเป็นเนาะอย่างเช่น ในเรื่องของความไว มันก็ไวนะคะ ส่วนในเรื่องของการ control ทำได้ดีอยู่แล้วเนาะ ส่วนในเรื่องของลูกตบ มันถือว่าตบได้แรงกว่าความเป็นไม้ balance นะ แล้วก็เรื่องของการดีดลูก มันก็ทำได้ดีกว่าการที่มันจะเป็นไม้รับนะ แล้วก็เรื่องของ speed ลูก มันถือว่าเป็นไม้ที่ speed ลูกดีมากนะคะ แป้งว่าตรงนี้แหละมันเลยทำให้คนว้าว ก็ราคาของมันนะคะ อยู่ที่ 6,890 บาท ถามว่าคุ้มไหม ต้องบอกว่าไม้ลีหนิงเนี่ย เขาทำออกมาได้แบบ premium high-end เนาะ มันคุ้มนะกับไม้ราคานี้ที่แบบมันสามารถทำได้ all around อย่างนี้เนาะ แต่ต้องบอกนะว่าคนที่ชอบไม้บุกเนี่ย ตัวนี้มันก็ยังไม่ได้บุกแรงเท่ากับ ไม้บุกต่างๆเนาะ อย่างถ้าไปเทียบกับแบบ100 ZZ ไปเทียบกับเรียวกะอะไรเงี้ย อันนี้มันก็ยังบุกได้ไม่ดีเท่านั้นหรอก แต่ถ้าไปเทียบกันจริงๆอ่ะ เรื่องลูกอื่นๆอ่ะ ตัวนี้มันก็ชนะไง แล้วก็อันนี้มันถือว่าเป็นไม้ตัวท็อปที่ตีง่ายนะคะที่หนึ่งต้องบอกว่าก้านมันนุ่มแน่นเนาะ ในเรื่องของการตบเนี่ย ถ้าคุณจับจังหวะมันเจอนะ คุณจะตีมันได้แบบสนุกมาก เพราะว่าอย่างแป้งลงไป save เนี่ย พอลงไป save แล้วน้องที่คอร์ตแบบเฮ้ยทำไมพี่แบบ save เสียงดังจังเนาะ ซึ่งถ้าเทียบกับไม้อื่นเนี่ย มันก็ไม่ได้ดังขนาดนี้นะ อันเนี้ยมันเป็นไม้อะไรที่แบบ มันดังจริง แล้วตบเนี่ย ถ้าคุณหาจังหวะมันเจอ ลูกมันจะมี speed แล้วก็พุ่งแล้วก็จิกมากเลยนะคะ ก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ ถ้าหาซื้อได้นะ แต่แป้งว่าล็อต2มันก็น่าจะใกล้มาแล้วแหละ เพราะว่ากระแสตอบรับของไม้เนี่ยดีมากนะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันในคลิปต่อๆไปเนาะ
ว่าจะพกจิงโจ้ซะหน่อย